ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้พบกับ Sunday ครัวบ้านๆนะครับ ห่างหายไปนานนะครับทุกคนกับ อี พี ที่สิบสี่ครับเมนูนี้ครับ ข้าวผัดไข่หมูสับรวมมิตรครับ มาดูส่วนประกอบที่สำคัญนะครับ ข้าวสวยนะครับเป็นข้าวหอมมะลิคัดเม็ดนะครับไซส์งามๆเลยนะครับทุกคน ไข่สองฟองครับ หมูสับครับ ฮอทดอกครับ แล้วก็มีกะหล่ำครับ กะหล่ำหัวเล็กนะครับกรอบมากนะครับแล้วก็เป็นแตงนะครับ กระเทียมครับเพิ่มความหอมนะครับ ส่วนผสมนะครับ ง่ายๆเลยครับทุกคน ซอสฝาเขียวครับไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับทุกคนแต่ถ้าอยากจะเข้าก็ได้นะครับ ซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลทรายขาว น้ำปลาครับ เมนูนี้ไม่มีผงนัวนะครับผงชูรสก็ไม่ใช้นะครับ แล้วก็รสดีก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับ แค่นี้ครับเดี๋ยวลองมาดูขั้นตอนการทำเลยครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับเรา มาทุบกระเทียมกันก่อนเลยนะกันนะครับ นี่ ไส้กรอกนะครับ หั่นกันก่อนเลยครับพอดีคำนะครับทุกคนตามใจชอบเลย ขอใช้มือนะครับทุกคน ล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ ส่วนผมล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อด้วยผักครับ หั่นเป็นเส้นพอดีครับ แตงกวาครับผม ผมชอบแนวนี้นะครับ ชอบกินแนวนี้ ก็จะหั่นตามใจชอบเลย เดี๋ยวเราเหลือไว้ตกแต่งสัก สองลูกนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยครับทุกคน ก่อนอื่นเลยนะครับ ตั้งไฟให้ร้อนก่อนนะครับ วันนี้ผมใช้กระทะไฟฟ้านะครับ อาจจะเป็นฉบับครัวบ้านๆที่หอพักนะครับวันนี้ ไฟร้อนพอประมาณแล้วนะครับ เอาน้ำมันลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะเลี่ยนนะครับ แล้วก็ให้รอน้ำมันให้ร้อนสักนิดนึงนะครับ กระเทียมนะครับ ที่บดไว้นะครับ ใส่เลย ผัดให้หอมนะครับ หมูสับนะครับ ใส่ไปให้หมดเลย ผัดให้สุกนะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ น่ากินมาก นี่ก็ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับ หลายคน เอฟ ซี ถามหานะครับ ถึงรสมือของ ซันเดย์ครัวบ้านๆ จริงๆไม่ได้หายไปไหนนะครับ ไม่ได้หนีตามโควิดไปนะครับ ช่วงนี้ประหยัดคอร์สนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาทำ ด้วยนะครับ โอเคนะครับ หมูสุกแล้วนะครับ ทีเด็ดนะครับ ซอสฝาเขียวนะครับ ใส่ไปขอบๆกระทะนะครับ มันจะทำให้หอมนะครับ แล้วอย่าเพิ่งไปคนนะครับ ปล่อยให้มันไหม้สักนิดนึงนะครับ ไข่นะครับ ใส่เข้าไปเลย สองฟองนะครับ เพิ่มไฟสักเล็กน้อย แยกไข่มันก่อน รอนะครับ รอจนไข่เรา สุกนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ใส่ฮอทดอกนะครับ นี่ ใส่ลงไปให้หมดเลย เหมือนเคฟเลย กลิ่นหอมจากซอสหอยนางรม อ่า ซอสภูเขาทองนะครับ หอมมาก เมนูนี้นะครับ ไม่ใส่ชูรสนะครับ ไม่ใส่รสดี ดีต่อสุขภาพแน่นอนนะครับ ไปนะครับ โอเคครับทุกคน ข้าวสวยนะครับ แช่ช่องฟิตเรียบร้อยนะครับ จับตัวเรียงเม็ดแน่นอนนะครับ ลงให้หมดเลย ยีให้เข้ากันนะครับ ยีให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ข้าวนะครับ สาเหตุที่ต้อง เอ่อ นำไปแช่ฟิตก่อนนะครับ มันจะทำให้ข้าวแห้งนะครับ แล้วก็ เรียงตัว เป็นเม็ดนะครับ มันจะร่วนนะครับ เวลานำเอามาผัดเป็นข้าวผัดนะครับ นี่เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ลองทำกันได้ครับ ง่ายๆนะครับ สังเกตดูนะครับ สั่งตามร้านข้าวบางร้านไม่ ไม่ค่อยร่วนนะครับ แฉะนะครับ ผมว่ามันไม่อร่อยนะครับ ฉบับเหมือนเด็กหอนะครับ ผัดใน กระทะหม้อสุกี้นะครับ ทุกทีครัวบ้านๆจะอยู่ตาม ตามป่านะครับ ตามไร่นะครับ โอเคครับ ปรุงรสอีกเล็กน้อยนะครับ ครับซอสหอยนางรมนะครับ ใส่เข้าไปประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพิ่มซอสภูเขาทองอีกเล็กน้อยนะครับ ประมาณ สักสองช้อนชานะครับ แล้วก็ น้ำตาลทรายนะครับ สักประมาณ หนึ่งช้อนชานะครับ โรยเอาเลยนะครับ ไม่ค่อยกินหวานนะครับ พอ คลุกเคล้าให้เข้ากันต่อนะครับ ผัดให้ข้าวแห้งสักเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ข้าวก็ ร่วนซุยดีมาก โอเคครับ ผักนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ โอเคครับ พอประมาณนะครับ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะครับ ซีอิ๊วดำไม่ใส่นะครับ แค่นี้พอนะครับ ชอบแบบสีธรรมชาติ เหลืองนิดพอ ผัดไปสักเล็กน้อยนะครับ ให้มันแห้งร่วนดีๆ ครับเราก็ผัดให้มัน แห้งนะครับ ให้ข้าวร่วนนะครับ ได้ที่แล้วนะครับทุกคน ครับเดี๋ยวผมก็จะนำไปจัดลงจานนะครับ ให้ทุกคนได้ ชมกันนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับ เราชมกันเลยครับ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับข้าวผัดไข่หมูสับ รวมมิตรครับ